เบล ไปอาบน้ำนอนไป ไม่เอาแล้วฟลุกไปเถอะ กินเยอะมากเลยว่ะ
พีซีครับรักแท้ยังไงใช่ป่ะเอาอะไร
ข้างในของคุณ
รักแท้รักที่อะไร
มันจะไม่ขึ้นทางนี้
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรัก
มันจะ มันจะ
ค่อยเป็นห่วงเสียงเธอนะเพราะเสียงเธอมันไม่ค่อยมี
เอาละเออนั่น
สวย
ปัญหา เธอเสียงเธอไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของเรื่องเต้นมันมันประกอบร่างหรืออะไรอย่าง
ยังไง
อันนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่
เขาไม่ค่อยจำเนื้อเขาบอกเดี๋ยวค่อยไปบนเวทีผมก็ได้
ไม่ได้นะตายเลยนะ
ต้องจำเลย
ไม่ใช่ครู
เมื่อกี้บอกเอง
ไม่ได้ว่าอะ
อะไรไม่ขอรักใครแล้วกันไม่ขอรักใครสักคนเลยเนี่ยจะเอาถามจะเอาอะไรกันสักอย่าง
อาจจะมั่ว
ไม่ขอรักใครละกัน
แห
ไม่เป็นไรให้เขาไป
เอา
มนะขอของคุณ
นี้แล้วเอานี้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปจำบนเวที
แล้ว
รักแท้รักคือ
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์
แรงนิดได้ไหม
ของเนี่ยไม่มีแรง
รักที่นามสกุล
ขี้จะไหล
รัก
นี่รักแท้รักคือ
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุง
แต่ถ้าเขาเชื่อเธอทำเนี่ย มันเธอจะไม่มีแรงอะไรรักแท้รักคืออะไร
ควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย
คีย์อะไรฮะขวัญสะทกเนี่ย
ตัวตัวจีครับ
ควันสะทก ควันสะทก
ขวัญขวัญ
ควัน
คืออะไรอ่ะ
อย่าเป็นขวัญ
คนอีสานยังเสียกู
เหมือนกันเราก็เหมือนกัน ขวัญสะทกอกใจ ขวัญ
ควันสะทก ควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย
ขวัญสะทก อกใจ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
มาหลงรักสาวบางโพ
ชวนน้องพูด
ควันสะทกอกเจ้าเอ๋
เออ ขวัญ อีกทีหนึ่งสองสาม
ย
ยืนตรงๆยืนตรงๆอะไรวะ
นี่ไม่ไหว
ควันสะทก ควัน
ไม่สองอันเลย
ควัน
งั้นร้องร้องขวัญก็ได้ไม่เป็นไร ขวัญสะทกอกเฮ้ยได้ไม่เป็นไรร้องมาภาษาเราไม่เป็นไร
ควันสะทกอกเจ้าเอ๋ย ควันสะทกอกเจ้าเอ๋ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยใช่ไหมครู ไม่น่าเลย
มาหลงรักสาวบางโพ
มาหลงรักสาวบางโพ
อ่ะเราเราเราลงอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันหลงรักสาวบางโพมันหลงรักสาวบางโพนี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่ครับ
มันจริงๆผมว่ายังไงก็ได้ครับอยู่ที่เราเล่นบนเวที
มาหลงรักสาวบางโพโอ้
แล้วก็จำไม่ได้
ลงรักษาบางโพก็ได้
อันนี้นะ ขวัญสะทกอกเจ้าเอ๋ยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
อันนี้
อืมนั่นก็ได้อย่างนี้ก็ได้
มาหลงรักสาวบางโพ
อย่างเงี้ยเหรอ
เธอร้องอะไรอ่ะ
มาหลงรักสาวบางมาหลงรักสาวบางโพ
พอมันหลงมันหลงรักสาวบางโพ
อ๋อ
มาหลงรักสาวบางโพ
อ๋อแล้วแต่ ขวัญสะทกดิ
ควันสะทก
ร้องมา
ควันสะทกอกเจ้าเอ๋ ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
อ๋ออ๋อได้ เมโลดี้นี้อันนี้นี่คือที่เขาให้มา
มันอยู่ใน ใช่ครับ
อ่าโอเคก็จำอีกอันใหม่
ครับโอ้เกือบลงกับคุณโรดแล้วโอเคมาหลงรักสาวบางโพ
แม่ มันได้นะทั้งสองอัน
ได้เหมือนกันมันอยู่ในคอร์ดในโน้ตในคอร์ดเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
นี่อย่างโคโรดเขาร้องเขาร้องแบบร้องแบบ
โอ้โห
พูดแล้วไง
อืม
นี่นี่ยังอิงเมโลดี้ตืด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 เนี่ย
หลงรักสาวบางโพ
ของโคโรดพูดออกมา
แต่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 นามสกุลเขาเหมือนใครอะ
ไปอาบน้ำเร็วไป
อมาตยกุลไง
เออ
ไปครูครูออกไปเถอะไปถางไปพักผ่อน
ทำไมอ่ะ
คุ้นๆอ่ะเหมือนเคยได้ยินที่ไหน
สักไป
เยอะแยะเหอะนามสกุลเนี้ย
พักผ่อนสักเดี๋ยวเดี๋ยววันพฤหัสก็จะมา
เต็ม บ้าน
อมาตย
นะ
อืมเยอะ
กุล
จำเนื้อให้ได้
แยะ นักการเมืองก็มี
ครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ไปนอน
เจอกันวันนู้นนะ
ครับ
ฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันพฤหัสเหรอครับ
ไปเต้นในกี้แตกก่อนพวกเนี้ย
save ตัวเองหน่อยนะฮะ
วันพฤหัส กี่โมง